เปิดภาพน้องมายูขอเป็นสาวหวานสักวัน น้าอั้มโผล่คอมเมนต์แบบนี้ทันที เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดครบรอบ แปด ขวบไปหมาดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องมายูลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพิธีกรคนดัง หนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิดากำเนิดพลอย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่านับวันน้องมายูเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งสวย ไม่แปลกใจจริงๆที่พ่อจะหวงหนักมาก และล่าสุดในวันนี้เนื่องในโอกาสวันลอยกระทง คุณแม่เมย์นั้นก็ได้จับลูกสาวแปลงโฉมใส่ชุดไทยสุดน่ารัก ดั่งสาวงามนางนพมาศพร้อมแคปชั่นระบุว่า สุขสันต์วันลอยกระทง หวานละมุนนานๆที ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาสาวอั้มพัชราภา น้าสาวคนสวยของน้องมายูเนี่ย เห็นแล้วต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวหลานทันทีเลยว่า โอ้ยไม่ชินภาพหวานๆเลย เรียกได้ว่าสวยหวานถูกใจ เอฟ ซี เป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ